สวัสดีครับ ผมพัฒนะครับที่ปรึกษาการขาย ฮอนด้า ปิ่นเกล้านะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอในส่วนของ กันขโมยที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ว่าการทำงานของเขาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ ก็คือวันนี้จะมานำเสนอที่ Civic อี แอล นะครับ การทำงานของระบบ ป้องกันการโจรกรรมที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของ ระบบที่เขาทำงานนะครับ ระบบก็คือในการล็อกรถนะครับ พอกดล็อกรถทุกครั้ง ที่หน้าปัดมาตรวัดที่เรือนไมล์นะครับ จะมีไฟสีแดงแจ้งเตือน นะครับ ไฟสีแดงแจ้งเตือนทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะครับ ไฟสถานะจะเปลี่ยนเป็นกระพริบ กระพริบเร็วขึ้น อันนั้นคือระบบของการป้องกันการการโจรกรรมได้ทำงานแล้วนะครับ การที่จะมีการแจ้งเตือนอะลามนะครับ ในการ ถ้าเกิดมีการโจรกรรม ก็คือในกรณีที่รถได้ถูกทุบกระจกแล้วเรียบร้อย ทุบกระจกแล้ว การเปิดรถโดยผิดวิธีนะครับ ผิดวิธีก็คือการเปิดจากด้านด้านใน จะมีการจะมีเสียงอะลามขึ้นมานะครับ อย่างเช่นนี้เป็นต้น นี่คือการเปิดโดยผิดวิธีนะครับ เสียงจะดังขึ้นจนกว่าที่เราจะกดรีโมทเพื่อหยุดเสียงนะครับ เนี่ยครับ ก็คือเป็นเสียงอะลามของ การป้องกันการโจรกรรมที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ครับผมวันนี้ก็ได้จบไปกับการแนะนำวิธีการทำงานของระบบการป้องกันการโจรกรรมที่มาติดตั้งมากับโรงงาน ฮอนด้า นะครับ วันนี้ก็พัดก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับ ว่าถ้าเกิดสนใจรถ ฮอนด้า สามารถติดต่อมาได้ที่ผมเลยนะครับ ที่ปิ่นเกล้า ฮอนด้า คาร์นะครับ ก่อนวันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ